โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Squid Game นั่นเอง ไป เริ่มเลย เสียง เนี่ย มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เสียงเหมือนต้นฉบับนะครับผม Squid Game ปิ๊งปิ๊ง อันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้โหลมด้วยทุกคน ยากมากนะ โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ โอล่าโอล่านะครับ เวลาจะหมดแล้วเร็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 ว เออเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ นี่เสร็จแล้ว อ้าว อ้าวมันยิงได้ไงวะทุกคน ผมก็เอามันออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ หล่อนแล้วเกมหล่อนแล้ว เกมหล่อนแล้วผมว่าเนี่ยเกมหล่อนแล้ว เกมหล่อน
No need somebody to
It's somebody no no It's somebody no way โอเค มาเริ่มใหม่ นี่ ออกไปออกไป วอบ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  นี่นี่นี่ เอาออกเอาออก นี่ ออกอย่างรวดเร็ว นี่ นี่ เสร็จละ มันยิงได้ไงวะทุกคน แม่ง เกมนี้เล่นยากนะเคยเล่นแล้ว อ่าข้าม อืม เล่นอย่างยากเลย กูนี่อย่างชอบเลย แม่ง พอทำได้แล้วมันตายอ่ะ อืม Oh no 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 YouTube ห้าม YouTube ห้าม โอเคมาแล้ว นี่นี่นี่กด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  กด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 อ้าว เกมเหี้ยอะไรวะ มันได้รูปทรงยากเกินไปอะ ตอนแรกที่ผมได้นะผมได้รูปดาวแล้วผมก็ได้รูปวงกลม ผมว่ารูปดาวมันง่ายอะ วงกลมก็ง่าย รูปสามเหลี่ยมก็โคตรง่ายเลย ปิดเน็ตแม่ง โอเค เหี้ยอะไรเนี่ย เล่นโคตรยากเลย อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โอเคโอเค อ่าอ่า เออ เสร็จ แม่งโคตรยากเลยทุกคน แต่ ฮ่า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  เกมชักกะเยอะโคตรง่ายเลย ต่อไปก็เป็นเกมกระจกนะครับผม โอเค ต่อไปก็น่าจะเป็นเกมลูกแก้ว โอเคเริ่มเลย อืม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  อืม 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 โอเคจำได้ผ่านผ่าน ผ่านไปง่ายได้ ปิ้ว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  อีกด้านหนึ่งอ้าว มันมีแค่นี้เหรอ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม มันมีแค่นี้มันไม่มีเกมลูกแก้วอ่ะ มันไม่มีเกมลูกแก้วนะ แล้วขอคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน ไม่สั้นมากไม่ยาวมากโอเคไป